ครับ สวัสดีครับ FC ร้านต้นกระแพงดีไซน์ครับผม วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ เทสเสียงไมค์ไร้สายจากบลูทูธนะครับ ลองซื้อมาจากนะครับ TikTok นะครับของพี่นะครับเพิ่นแนะนำมานะครับ ก็เลยลองเอามาใช้เพื่อเป็นอุปกรณ์สื่อในการทำคลิปเรียวหรือคลิปลง TikTok หรือคลิปลง YouTube นะครับ ถ้าดังชัดเจนยังไงก็กดความดังให้ผมนะครับ 1 2 3 4 5 5 คือดังดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมมาชมงานแกะสลัก เป็นป้ายไม้ของวัดนะครับ ตอนนี้ของพระอาจารย์เอามา งานแกะแบบตัวนูนนะครับ กำลังแกะครับ ป้ายวัดคำศรีทวีคูณนะครับผม วัดป่าคำศรีทวีคูณนะครับ ลูกศรเป็นบอกระยะการเลี้ยวนะครับ 1 กิโลเมตรนะครับ สาขาวัดป่าโสภาวนารามนะครับผม ตอนนี้เป็นการแกะงานแบบตัวนูนนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง CNC นะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง CNC นะครับ สเปคเครื่องชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องกัดงานได้อยู่ในพื้นที่ 120 คูณ 240 นะครับ ในพื้นที่สีดำนะครับ หรือเท่าขนาดไม้อัดนะครับ กัดงานได้นะครับผม ตอนนี้หัวสปินเดิลก็เป็นหัวสปินเดิล 3K ครับผม แล้วกำลังเก็บงานนะครับ ตามซอกนะครับ ตามซอกมุมเล็กๆนะครับ ตามซอกนี้นะครับ ที่เครื่องมันในดอกที่เป็นดอกกัดพื้นนะครับ มันเก็บไม่ได้นะครับ เราก็จะใช้ดอกเล็กนะครับ เก็บงานนะครับ ตรงซอกเล็กๆนี่ครับ นี่ครับ ซอกเล็กๆนะครับ เราจะเก็บงานให้ลูกค้านะครับ หลังจากในขั้นตอนของการเก็บดอก 3 นะครับ การเก็บงานเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการตัดแต่งขอบนะครับ ขอบพื้นเนี่ยครับ หัวบนล่างนะครับ ในส่วนที่มันไม้ที่มันผุออกไปเราก็ตัดทิ้งนะครับผมนะครับ ตรงนี้มันก็ผุหน่อยนะครับ ก็กัดขยับเข้ามานะครับ ก็กัดตามที่สภาพไม้มานะครับ ของลูกค้ามานะครับ อันนี้เป็นไม้จริงนะครับ เป็นไม้สะเดานะครับ เป็นไม้สะเดา ไม้พื้นบ้านนะครับ สำหรับผมก็กัดงานอยู่มาประมาณตั้งแต่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้หรอครับ แล้วก็ในขั้นตอนของดอกนี้จะเป็นดอกเก็บงานนะครับ ก็อาจจะมีเสียงดังนะครับ พอดีต้องการให้ลูกค้าได้เห็นสมรรถนะการทำงานของเครื่อง CNC นะครับว่า เราแกะอย่างไงกัดงานอย่างไรนะครับ ซึ่งงานไม้นะครับก็เป็นงานทรงคุณค่าแต่ขั้นตอนการทำก็ย่อม มีรายละเอียดที่ ต้องการเก็บงานให้มันละเอียดด้วยนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้เวลานะครับ ช่วงนี้ก็ มีฝนตกบ้างนะครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลบุญกฐินนะครับ การเกี่ยวข้าวนะครับ ผม บรรยากาศที่ร้านนะครับ เรามี2เครื่องครับอีกเครื่องหนึ่งก็เป็นเครื่องน้ำเงินนะครับ พรุ่งนี้คงจะได้แกะอีกงานป้ายอีกประมาณ 3-4 ป้ายนะครับก็คงจะได้แกะงานนะครับสำหรับตอนนี้เราก็เก็บ เครื่องขาวนะครับ เก็บงานนะครับ ซึ่ง ป้าย ท่อนนี้ก็ยาวอยู่ที่2 เมตรนะครับ เราก็เอาขึ้นเครื่องนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจร้านต้นกำแพงดีไซน์ด้วยนะครับท่านใดสนใจก็ค่อยทักเข้ามานะครับ สอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ